สวัสดีครับพบกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผมเนาะวันนี้ก็มาอัปเดตครับผม ยังอยู่กับ กรงดักนกบินหลานกกรงหัวจุกนกประหลอดสวน นกขะเมานกแตงอ่อนหน้าเสือหน้านวล นกชนิดกลางครับผมเนาะ เอฟ ซี ก็ เป็นงานไม้ไผ่ผสมหวายแล้วก็เหล็กแล้วก็ตะกร้อเหล็กครับผมแม่บ้านกำลังทำครับผม ทำกันสองคนครับวันนี้มายาวๆเลยครับผม วันนี้เป็นงานเจาะครับผม เจาะรู แม่บ้านเป็นคนสาน เจาะรู ต้องใส่แว่นครับผมเพราะว่ามองไม่เห็นแล้ว เจาะรูทั้งสองฝั่งเลยครับเพื่อจะใส่เหล็กเข้าไป ด้านที่แม่บ้านเขาทำก็ใส่เหล็กครับผมแล้วก็สาน มัดด้วยเชือก อีกหนึ่งอาชีพครับผมทางบึงกาฬ เก็บครับแผนกต่อไปก็เป็นของแม่บ้าน เอา ตัวนี้ไม่เจาะตัวนี้บ่เจาะรูครับผมตัวนี้คือทำไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เจาะครับผม อ่ะดูงานใกล้ๆครับ ก็จะเป็นโครงไม้ ตัวนี้ด้านเข้าครับผม ด้านหน้า หวายผสมเหล็กอันนี้แบบชานปีกปีกปีกเอ่อเขาเรียกว่าปีกหัก หรือปีกต่ำทรงปีกต่ำ รอสารครับผม แล้วก็ต้องมาเจาะรู ครับ ทั้งสองฝั่งเลยเจาะรู แล้วก็มาใส่เหล็ก กว่าจะได้แต่ละใบก็ใช้เวลาครับผม แรกๆก็ขึ้นมาเป็นตัวนี้ก่อนที่ผมอัปเดตลงไป ก่อนหน้านี้ครับผม เจาะรูต่อครับ คนละแผนกกับแม่บ้าน งานไม้ผมทำหมด จะมีที่วัดครับผม วัดแล้วก็มาร์กเลย วันนี้อากาศทางบึงกาฬฟ้าปิดเลยครับเด้อ ทางบ้าน เอฟ ซี เป็นอย่างไรบ้างเนาะ ฟ้าปิดครับผมเมื่อคืนนี้ก็ตกอยู่ ทางบึงกาฬครับ บึงกาฬจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดครับ ก็มาวัดด้านข้าง ความห่างสองเซนครับผม ระหว่าง เหล็กต่อเหล็ก ถ้ากว้างกว่านั้นนกมันจะลอดออก เผื่อ เอฟ ซี อยากทำก็มาดูที่บ้านได้เลยครับเด้อเรียนรู้ด้วยกันครับผมอันไหนถูกอันไหนผิดก็ พูดคุยกันได้นะครับเนาะ บางทีก็ทำหลายคนบางทีก็มันไม่เหมือนกันครับแต่ละชิ้นงาน จะสานแบบนี้ก่อนครับเนี่ย ทำเป็นโค้งเหล็กก่อนออกมาเป็นรูปแบบนี้แล้วก็มาใส่เหล็กต่างหากครับ ก็ใส่เหล็กตัวนี้ ฝั่งละสองเซนสองเซนครับผมตรงหวายด้วย ฝั่งนี้ครับสานเพื่อจะดึงเหล็กเป็นตะกร้อตัวนี้ เอาโอเคครับอัปเดตเพียงเท่านี้ครับผม ขอทำงานต่อครับผม เอฟ ซี ครับขอบพระคุณครับ เอฟ ซี ที่รับชม และติดตาม กับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม